คือไงอ่ะพี่อ๋อหนูต้องเป็นคนไทยใบให้พี่ใช่ไหม
ใช่
Yes อ้าวให้พี่ไทยเหรอ
ถูกอะไรนะ
เอ้ยจับเวลาดิจับเวลา
ถูก มันมีเวลา
หรือมันจับให้
อา
อยู่มี
แล้ว
รยาอารยาอารยา
เวลาอยู่
ชมพู่
เย้
โอ้
อ้าวเมื่อกี้ข้าม
อ้าว
ต้องหงายขึ้น
เอาใหม่ได้ไหมคะ
ต้องหงายขึ้นปะ
เอาใหม่เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมแต่ว่าตั้งไปตั้ง30 นาทีเนี่ยโอ้โห
ต้องหงายขึ้น
นี่
หงายคือเอ้ยหงายไม่หงายคือข้ามก้ม
เอาไง
อ้าว
ลงคือถูก
อ้าว
ก้มโอเค
เอาใหม่
อ่ะอันนี้
อันนี้มันจับให้เราใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้
อันที่พี่แจนชอบกินอ่ะ พี่แจนชอบกินอะไรสีเหลือง
กล้วย
พี่แจนกินทุกอย่าง
ๆแล้วก็อันเนี้ย
น้ำว้ากล้วยน้ำว้า
อ่าอ่า เอาก็ข้อพี่มิกพี่ความอีกความอีกถูกต้อง
เอาความหมายความหมาย
เออยากอ่ะ
อืม อืม ยาก
ข้ามข้าม
โหมันเสียเวลาตรงไหน
สถานเรืองลม
ข้าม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 
แน่
สถานเรืองลม
โอ้โห
สีเขียวเขียวที่มัน
อือหือพี่ไข่
มะม่วงแน่ๆเลย
<laughs>
เป็นเมล็ดเมล็ดกลมๆอ่ะ
ไม่มันคือมะนาว องุ่น
ไม่
รสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ
ของฝรั่งอ่ะ
ฝรั่ง
เอ้ยข้ามข้าม
รสชาติเปรี้ยวๆรสชาติเปรี้ยวๆ
ฮะ
โห
อันนี้ไม่
คืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะเออ
รู้จักอ่ะเออข้ามเหอะข้ามเหอะ
มันมีบนโลกนี้ด้วยเหรอ
เออยากจริงยากโอ้
เออ
โหยากเข้าไปอีก
ข้ามข้าม
เฮ้ยขอใหม่ได้ไหม
อืม
อันที่พี่แจนชอบกินอ่ะ
พี่เจนชอบกิน
ก็กล้วยไง
แล้วก็อันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เล็บมือนาง
นะ
เออใช่ อ้าว
<laughs>
อ้าว
เอาเร็ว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 
ไม่รู้จักอ่ะ
ข้ามข้ามข้าม เอาข้ามอีกข้ามอีก
เอาใหม่เอาใหม่ อืม
อ่ะโอเค โอ้โห
โอ้
หยาบคาย
สีเขียวเขียวสีเขียวเขียว
กีสีเขียวๆอีกแล้ว
สีเขียวเขียว
<laughs>
ที
ฝรั่งฝรั่ง
บางทีก็เครียดกับพี่ไข่
ที่มันชอบทำเป็นไอติมอ่ะ
นะ
นั่น
ทุเรียน
มี
จะเร็ว
ทุเรียน
สีเหลืองด้วย
ไหมเนี่ย
มะนาวทุเรียน
เอาไง
เอามะม่วงอะไร
แล้วก็มีอาสัตว์อะไรที่มีหนอน
มะม่วง
อ้าวหมดเวลาแล้ว
<laughs> ไม่ฮะ
ไม่สามค่ะ
ชวนเครียด
ไข่น้องโดนทำโทษละอ๋อพลัม
เพิ่มเพิ่มเวลาไหม เออ
ยากอ่ะ
อะโวคาโดฝรั่งเขียวๆของพี่ไข่
Black currant มันสีเขียวตรงไหนพี่ถามจริง
ไม่ไม่ไม่อะโวคาโดไงอะโวคาโดเอาอะโวคาโด
อ๋ออะโวคาโด
อนาคอนดา
อะโวคาโดอะโวคาโด
นั่นนะคะพี่ปุ๊ก
อืม
ให้พี่ตอบเหรอ
แพ้ทำอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
ข้ามสิแพ้ให้กิน
โพสต์ภาพคู่รัก
มีคนบอกว่าให้กินน้ำแข็ง
ฮะ งั้นหนูสบายเลยค่ะทีนี้
ไป
ไป
มาแล้ว
อะไรวะ เออสีเขียวๆลูกกลมๆไม่ใช่
ฝรั่ง
มะนาว
มะนาวมะนาว
ใหญ่กว่ามะนาว ถ้ามันเถอะข้าม
มะกรูด
มะพร้าว
สีชมพูเอ้ยสีแดงสีแดง
สตรอเบ
ไข่มุกอ่ะ
เออใช่
อรี่
ลูกมีหนาม
ทุเรียน
เออ
เฮ้ยทำไมถูกเยอะจังเลยอ่ะ
เออ
ข้างในเปรี้ยวๆมีเม็ดสีดำๆ เปลือกเป็นสีน้ำตาล
แตงโม
ไม่ใช่เว้ย
กีวี
ไม่ใช่
ฮะ
นะ ลูกกลมๆ
มะขาม
ราชินีผลไม้ ไม่รู้จักเออใช่
มังคุด
ทำไมเก่งจัง
เออ
สีเขียวเขียว
เฮ้ยมันง่ายอะ
เออมันง่ายกว่าของเราอ่ะพี่แก้ว
เออใช่ไหมรสมันมีเปรี้ยวด้วย
มะม่วง
เออ
เฮ้อ
มันง่ายกว่าของเราอ่ะ
มันสีเขียวเขียวเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้
มะม่วง
<laughs>
อะไรอะ มะม่วง
เดี๋ยวพี่
เออเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้
ปูบอกจับอะไรไม่เห็นมี
มะม่วง ทำไมมะม่วงเยอะจัง มะม่วง ดอก น้ำ ดอก ไม้
โอ้ยมันไม่คิดอันสุดท้ายให้อ่ะ
โอ๊ยทำไมได้
ได้เจ็ด
โอ้ ชนะ 800
ขอใหม่ ขอใหม่ได้ไหมอะขอใหม่ได้ไหม
อ่ะให้ทีมนั้นใหม่เอออันนี้มันง่าย
ให้มันรู้สักว่าใครเป็นใคร
มันไม่แฟร์
ไม่ยอมไม่โอเคเลยอะพลัมกับอะโวคาโดกับแบล็คเคอเรน
และเคเรน
blackcurrant
เปลี่ยนโหมดไหมเปลี่ยนโหมด
อะไรดำๆอะไรดำๆเออทำโทษอะไร
ไม่เราต้องทำโทษเราก่อน ทุกคน
ทำโทษอะไรดี
ดีอ่ะ
คอมเมนต์มาเลยว่าจะให้เขา
ทุกคน
เออให้เนี่ยให้ทุกคนคอมเมนต์อุ้ยขอโทษค่ะ
ทำอะไร ทำโทษอะไร
เนี่ยพี่มุกไปยืนด้วยกันกับพี่แก้วเลยสองคนนี้
ให้ทำท่า
ทำโทษอะไร
ให้ทำโทษอะไรดีคะ
ดูสงสารเด็กตาดำๆสองคน
<laughs> เด็ก
ไปทำเบานี่เพิ่มอีกฐานหนึ่ง
ทำโทษให้แคะเม็ด
โหเป็นโทษมากเลย
แตงโมออก
ให้ทำอะไรคะ
ให้ทำอะไรคะคอมเมนต์มาเลย
กินผักกินผักอย่าเพิ่งไม่เอาไม่เอากินผักไม่ได้
นี่เหรอ ทำไม
วิดพื้น10 ที เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำโทษอดกินเบานี่
จริงเหรอ
กินซอสพริกเอาอะไรดีเอาอะไรดีสองคนนี้ช่วยกันคิดหน่อยค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อะไรดีมีหลายอันมากเลยมีกินซอสพริก
ปั่นจิ้งหรีด 20
ว่า
กินวิดพื้น
ปั่นจิ้งหรีด
วิดพื้น10 ทีปั่นจิ้งหรีดเหรอเอางั้นเหรอ
ปั่นจิ้งหรีด
ใส่กางเกง
ปั่น
อด
ขาสั้น
จิ้งหรีด
กินบราวนี่มีหลายอย่างมากเลยโหวตมาทำหน้าประหลาดเหรอเอาอะไรดีกินสาคูเฮ้ย
ได้ ทำหน้าประหลาดช็อตเดียวจบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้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 ทำหน้าประหลาดมันง่ายไป
ปั่นจิ้งหรีด อ้าวเห็นพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เออ เฮ้ยพี่แก้วต้องไม่ธรรมดาถ้าเกิดยังไม่พอใจพวกเราต้องเปลี่ยนอีกพี่แก้วเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาปั่นจิ้งหรีดแล้วเดินโพส
ใช่ปั่นจิ้งหรีดแล้วเดินนางแบบมา
<laughs> เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
แล้วก็โพส
ต้องเดินตรงด้วยแล้วก็มาโพสตรงนี้
เออใช่ใช่เอาสวยๆ
ไปปั่นตรงนู้น
ไป ตั้งแต่ออกมาจากห้อง
<laughs> ปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีดตรงนู้นแล้วก็มาเดินโพสตรงนี้
อืมปั่นจิ้งหรีด
แล้วก็เดินมาโพสตรงนี้
20 ที
ไม่จับหูดิ
20 ทีเออ
ท่านี้จับหู
สอดเข้าไปอย่างเงี้ย อ่าใช่
20 ที
อ่าเอาก้มก้มตังกว่านี้หนึ่งโอเค
สอง
สองเร็วเร็วเร็วสามโอเค
สาม มากไกลมากแล้ว
ให้ครบ20
เฮ้ย10ก็พอแล้วป่ะ20 เดียวนะ
เอา10 เอา 10เอา10เอาใหม่
10 อีก5 ที 5 ทีหอมกันเองอีกแล้ว
อ่ะ 10 10 10
เชื่อบัตรประชาชน
เอา10เริ่มใหม่เร็ว
full turn ด้วยต้องหมุนหนึ่งรอบด้วยไม่ได้10หนึ่ง
6 ได้ไหม 1
อ่ะ สองสาม
4 เร็วเร็วเชื่อเขา
สี่
อันนี้ไม่ต้องเดินแล้วนะถ้าจะหมุนแล้วมาใกล้ขนาดนี้
ห้า โอ้โห เอาอีกหนึ่งเจ็ด แปด
เหมือนคนเมา
ไม่ได้ ไม่ได้แปดเองอย่าลืมมี full turn ด้วย
โอ้โห
มึนอ่ะ มึน
โอ๊ยใครทำแทนพี่ไปแล้วนี่
ไม่ได
พี่แก้วไปเร็ว
้
เดี๋ยวนะเกมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าแบบลงโทษยากยาก โอ๊ย5 ทีไม่ได้เหรอ
10
ไม่ได้ไม่ได
พี่แก้วมันมึนมาก้เชื่อหนู
มันต้องด้านไหนอะยังไงไหนก็ได้
ด้านไหนก็ได้ด้านไหนก็ได้ไป
เหรอ โอ๊ย
ควรเตรียมยาดมให้พี่แก้วเอาสอง
3
สี่
4 5
ห้าไม่ได้หก
6เร็ว
ต่อต่อ
ยังไม่ครบเลย
ยังไม่ครบ
เอาไปเจ็ด แปด
9
เก้าเอาอีกรอบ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 หนึ่งสองสาม 10เดินตรงตรง
10 เดินมาเดินมาทางนี้
เดิน
สวยๆแล้วก็ full turn
พี่แก้วเดินมาทางนี้
มิวสิกอยู่ทางไหนอะ
มาทางนี้ เดินเดิน โพส
full turn ด้วย full turn หน้าสะบัดอาอาอานั่นน่ะ
ลูกเกดก็ทำไม่ได้มีน้ำพริกเขียวหวานไหมคะ
ไอ้ขำแป๊บ เมื่อกี้ที่เห็นคืออะไร
โอ้ โหพี่แก้วไม่คิดว่ามันจะมึนขนาด
มันมึนหัวมาก
ไปเกมต่อไปเราจะไม่แพ้แล้วไข่
แปะแปะ ให้โอกาสแก้ตัวหรือเปล่านี่เรียกให้โอกาสหรือเปล่า
เล่นอันนี้เหรอ วันนี้ป้าทานอะไร
วันนี้ป้า
งั้นหนู
ให้พี่แก้วเป็นคนใบ้
วันนี้พี่แก้วทานอะไร
อ๋อ
เป็นคน
พี่แก้วเป็นคนไป
ไม่รู้
วันนี้ป้าทานอะไร
ไม่รู้
ให้พี่ไข่ตอบ
แตงโม
แล้วมันเล่นยังไงต่อ
อ่ะ
มาพี่ไข่มานั่ง
กดยังไง
ที่นี่ที่ไหน
<laughs> เครียดเลย
แล้วทำไงต่อ
พี่เป็นคนใบ้เหรอ
แล้วทำไงต่อ
เฮ้ยอันนี้หมดอะไรอ่ะ
วันนี้ป้าทานอะไร
โอ้โหข้ามเลยป้ากินยากเหลือเกิน เป็นเส้นๆเป็นเส้นๆแบบอาหารฝรั่งมีพิซซ่าแล้วมีอะไร
กินยา
คาโบนาร่าสปาเกตตี้
สปาเกตตี้อะไรที่คล้ายๆแฮม
คาโบนาร่ามันเป็นเส้นเหรอ
อะไรคล้ายๆแฮม เป็นแผ่นๆมีมันๆนิดนึงอะคล้ายๆแฮมอะ เนื้อหมูสามชั้น
สเต็ก
อะไรคล้ายๆแฮม
มันก็มีไม่กี่อย่างป่าวะ
ไส้กรอกไส้กรอกแน่เลย
แฮมแล้วอะไรแฮมแล้วอะไร
ไส้กรอก
คล้ายๆแฮมไงที่มันคล้ายๆแฮมเป็นสีเหมือนแฮมเลยแต่มีมันๆอะ
ไส้กรอกไส้กรอก
ข้าม
เป็นอะไรที่ ยากมากอ่ะ
ที่พูดเมื่อกี้สีเหลืองๆ
สปาเกตตี้
เป็นแผ่นๆที่โมพูดเมื่อกี้อะสีเหลืองๆชีสอะไร
ชีส
ที่เป็นขนม
ชีส
ชีส
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เป็นขนม
ใจเย็นๆนะ
ชีสอะไร
ที่เอาไปอบแล้วมัน
ชีสบอล
ชีสบอล
ไม่ใช่
เชื่อด้วยอ่ะ
ชีสขนมอะไรที่เขาเอาไปอบ
บราวนี่
เตานี่มันมีที่ไหนเรา อันนี้นะ
อันนี้หนัก
โอ้
อะไรอะไหนขอดูหน่อยเอาหมดเวลาแล้ว
อ้าว
ไข่มุก
ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ
มันพี่แรงหนูอะ ไข่มุกอะไรที่มันคล้ายๆแฮมเป็นแผ่นๆ
เบคอน
ชีสไข่แฮมนะ
เฮ้ยยากจังเลยอ่ะ
ชีสค่ะ
ไข่มุกอะไรที่ต้องเอาไปอบ
ฉีดไข่แฮมไหม
โอ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ
บาร์บี้ ชีสอะไรต้องเอาแบบเบอร์เกอร์
อ่ะอ่ะ
อะไรที่เป็นขนม
โห
พอแล้ว เอาไปตาหนูอะ
ป้าเป็นคนประเทศอะไรอ่ะ
ป้า ป้ากินของยากมาก
ป้ากินยากมากอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเป็นก่อน
อันเนี้ย ตื้อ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 แต่ว่าเป็นเจ้าสาวก็ต้องมาตัด เค้ก
เค้กแต่งงาน
เอ
อ้าว
อ
ถูกเหรอ
พี่ใครวะ
เมื่อวานได้ดูไลฟ์คิดแคทไหม
ฟัง
อันนี้ผักเนี้ยผัก
การ
ข้าง อะไรวะ
ข้าม
แค่นี้ก็ชนะแล้วนะสิ อย่าให้เล่นเยอะเลย
ใช่ สัตว์ทะเล
มีหลากหลายชนิด
ทะเลมันมีกี่ชนิดอะทะเลเนี่ย ตัวงองอ ตัวงองออ่ะอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
มานะ
จริง
มานะ
มะนาว
หอย เวลามันว่ายน้ำมันก็
หอยเหรอไม่ใช่ นี่แบบว่ามีหนวดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ป้ากินมะนาว
ไม่ทะเล
ไปกันใหญ่แล้วแม่งก็
ข้าวก็ได้
เราชนะแล้วไม่ได้เหรอ
เอออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
โอ้
ป้ากินง่ายหน่อย
พี่ชอบกินตอนซ้อม น้ำที่พี่ชอบกินตอนซ้อม
ไข่มุกแม่มาคุยกัน
ไม่คุย
ป้าไข่มุกนี่มัน
อันนั้นเรียกว่าน้ำอะไร
ชา
เก่งจริงๆเลย
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
เฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเฮ้ยกลุ่มนี้เขาได้ง่ายมากค่ะ
กลุ่ มกดก้อนก้อนก้อน
ก่อนก่อน
ก่อน
โอ้โหพูดสีก็ไม่ได้ด้วยหมดเวลา
อันสุดท้ายเลยเหรอ
อะไรส้ม
เฮ้ยกลุ่มนี้เขาได้ง่ายกลุ่มที่เราได้เท่าไหร่คะไหนบอกคะแนนหน่อย
ผลไม้ 2 คะแนนค่ะ
กลุ่มที่เราได้ศูนย์นะคะ
จริงเหรอ
โอ้แม่เปิดมาเป็นอะไร
เป็นไร
ที่ภูเขาไฟฟูจิ ถามหน่อยจะใบ้ยังไงชีสเค้กยังตอบไม่ได้เลยที่ภูเขาไฟฟูจิ
อยากรู้ว่าป้าเป็นคนประเทศอะไร
ป้าสรรหากิน